ว ยังไม่มีวี่แววว่าปาแจซุกจะลงไปง่ายๆ เขาทรายต้องใช้ความพยายามต่อไปอีก โดยหมัดซ้ายขวาที่ทรงพลังของเขา เขาทรายตอนนี้ชักผ่อนแล้วผ่อนหนักเป็นเบาแล้ว ได้จังหวะก็ต่อยซ้ายเข้าไปเลย พยายามย้ำหมัดซ้ายหมัดขวาเข้าไว้ต่อยซ้ายไปที ซุกถอยเข้าไปซุกหนีออกไปเลยยับแล้วหนีออกไป เขาทรายตอนนี้เล่นจังหวะแล้ว ดูจังหวะดีๆเน้นหนักเข้าไป ปาเจซุกก็ตอบโต้แต่รู้สึกว่าหมัดปาเจซุกจะไม่หนักเท่าไหร่นัก เขาทรายไม่มีอาการในเวลาในเวลาโดนหมัดของปาแจซุกเขาทรายรัวใหญ่เลย ปาแจซุกยังสู้ต่อไปอีกเขาทรายตามติดเข้าไป เขาทรายพยายามจะหาเป้าที่ดีๆหน่อย เพื่อปาแจซุกนี่หมอบลงให้ได้ ยังทำไม่ค่อยเจอนัก ยามเล่นลำตัวไว้ยับขวาเข้าไว้เขาทรายเข้ามาบุกเข้ามา ปาแจซุกต่อยไม่โดนโดนหมัดขวาเขาทรายขวาอีกทีหนึ่ง โดนหมัดอัปเปอร์คัตกันแล้วปาแจซุกแต่ยังไม่ลงปาแจซุกต่อยซ้ายด้วยทีตามด้วยขวาแต่ไม่โดนเขาทราย เขาทรายก็ ต่อยฮุกขวาไม่โดนเหมือนกัน โดนเข้าที่ท้องสองหมัดซ้อนเลยปาแจซุก ทำท่าจะตัวงอแล้วโดนท้องเข้าโดนท้องอีกแล้วปาแจซุกโดนหมัดที่ท้องทั้งซ้ายทั้งขวาหัวซุกหัวซุนมาเลย ก้มหน้าก้มตาหาไม่รู้หาอะไรบนเวที หลบหมัดเขาซ้ายอุตลุดไปบอกเขาซ้ายเล่นถังแล้วต่อยถังอย่างเดียวต่อยหน้าไม่ลงเขาซ้ายต้องต่อยถังแล้ว เข้ากอดไปแล้วปาแจซุกเข้ากอดแล้วเขาซ้ายเน้นมาที่หน้าอีกเน้นฮุกหมัดฮุกที่ลำตัวต่อยไปที่หน้าอีกซ้ายขวาเข้าไป ปาแจซุกสวนเซไปมาเลยกรรมการ ยุติการชกแล้วครับยุติการชกแล้วเห็นว่าเขาทรายเป็นฝ่ายต้อนข้างเดียวเกรงว่าปาแจซุกจะเป็นอันตรายจึงยุติการชก
ครับก็ ยกที่ห้าเท่านั้นเองนะครับ ก็โดนทนไม่ไหวแล้วครับกรรมการบอกว่าต่อไปอันตรายแน่นะครับ โดนเข้าไปหลายสิบหมัดเหลือเกินทางซ้ายทางขวานะครับแล้วก็พรุ่งนี้แหละครับช่องเจ็ดสีจะเชิญชมท่านถ่ายทอดสดนะครับ พิธีมอบรางวัลนักชกยอดเยี่ยมของสมาคมมวยโลกให้กับ KHAOSAI GALAXY ครับที่โรงแรมบางกอกพาเลซตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพรุ่งนี้นะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดซึ่งสนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับวันพรุ่งนี้นะครับ การชกยกที่ห้านะครับด้วยเวลาเพียงสองนาที สามสิบวินาทีครับ กรรมการที่บอกว่าไม่ไหวแน่ชกไปอันตรายครับก็เลย
ขณะนี้ คุณวัฒนาสุวเหม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็กำลังจะขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ ขอกราบเรียนเชิญเลยครับ กรุณาหลีกทางให้หน่อยครับ ตอนนี้บิดาของเขาทรายพร้อมด้วย กรรมการก็มาชูมือเขาทรายในฐานะผู้ชนะ เป็นแชมเปี้ยนโลกต่อไป กรุณาหลีกทางให้คุณวัฒนาด้วยครับท่านผู้ชมครับ ในขณะที่คุณวัฒนายังเดินทางมาไม่ถึงบนเวทีนะครับท่านพี่น้องชาวสมุทรสงครามอยากจะได้ยินเสียงเขาทรายไหมครับ วันนี้เขาทรายของเราป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกไว้ได้เป็นครั้งที่สิบเจ็ดก็อยากจะทราบว่าเขาทรายมีความภูมิใจมากแค่ไหนครับ
ครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ท่านพี่น้องชาวสมุทรสงครามและก็จังหวัดใกล้เคียงมาให้กำลังใจมากที่สุดครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณวัฒนาอัศวเหมนะและเจ้าหน้าที่ที่สมุทรสงครามที่ให้การต้อนรับนะครับ และ ขอบคุณโปรโมเตอร์แคล้วทินิกุลฮะที่จัดศึกครั้งนี้นะครับผมอยากจะขอให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนะครับช่วยไว้อะไรสักหนึ่งนาทีกับผมนะครับ
เรื่องถ่ายรูปเนี่ยบางทีมันก็ยากนะครับ ดีที่ผมใช้กล้องโกดักโปรสามสามห้าที่มี
ครับเราดูภาพ slow motion นะครับดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพช้านะครับเขาทรายชกอัปเปอร์คัตขวาลำตัวเข้าไปนะครับ แปรซุกตอบมาเท่านั้น มาโดนทั้งซ้ายทั้งขวาโดนซ้ายอีกทีแล้วครับโดนขวาฮุกขวาอีกทีแล้ว ครับโดนไปทุกขนานเลยโดนขวาอีก ตอนนี้เขาทรายเร่งใหญ่แล้วครับจะเร่งอีกทีกรรมการยุติการชกครับบอกไม่ไหวแน่ถ้าขืนปล่อยต่อไปอันตรายครับก็เลยจับให้เขาทรายเป็นฝ่ายชนะทีนี้ก็น็อกเอาไปในยกที่ห้า ด้วยเวลาสองนาทีสามสิบวินาทีนะครับของยกที่ห้า เป็นแล้วว่าเขาทรายยังป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้นะครับ ครับยังป้องกันตำแหน่งเอาไว้ครั้งครั้งที่สิบเจ็ดเอาไว้ได้นะครับ ด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
และสุดท้ายนี้คุณวัฒนาสวยเหม ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันในวันนี้
ชัยชนะของนักสู้คนนี้